พร้อมยังพร้อมยังโอเค เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER และเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมครับไปดูสิบอันดับเหตุการณ์ที่ผมพบเจอเข้านะครับที่ทำให้ผมเกือบจะหัวร้อนนะครับหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบโคตรจะหงุดหงิดเลยนะครับผมเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ผมแทบจะไม่อยากเจอเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เนื้อหาในคลิปครับมีคำหยาบคายค่อนข้างเล็กน้อยหรือว่าอาจจะมากก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและกันนะครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งหนีไม่พ้นเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมนั้นหงุดหงิดเอามากๆเลยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่บอกเลยว่าหลายคนนั้นไม่อยากจะเจอนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ผมนั้นนะครับขับรถกระบะไปแบบชิลๆเพื่อตามหาคนเนาะแต่แต่มันไม่มีเพื่อนไปด้วยอ่ะเออแล้วทีเนี้ยผมนึกว่ามันขับมาแค่ตัวเดียวสองตัวแต่ที่ไหนได้ฮะหนึ่งตีครับที่ดักผมอยู่นะครับผมเลยคิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับเลยตัดสินใจลงมายิงมันดาวไปตัวหนึ่งครับแล้วตาของผมก็เหลือบไปเห็นตัวผู้หญิงที่มันยืนนิ่งๆอยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งมันไม่ได้ทำอะไรช่วยเพื่อนเลยนะครับผมเลยเอาปืนไปจ่อมันจนแบบยิงยังไงก็ไม่ตายผมเลยหงุดหงิดไป เอ้ยโอ้โห <laughs> เจ็ดโดนแบบตีดีว่ะเฮ้ย แล้วไม่ยิงไม่ตายด้วยนะ เอ้า หายตัว หลังจากที่ผมตายเพื่อนก็ได้ชุบชีวิตให้ผมใหม่ ผมเลยคิดว่าผมจะไปเก็บของที่เหลือที่ยังเป็นกล่องศพของผมอยู่คิดว่าไอ้ตี้พวกนั้นมันไปกันหมดแล้วแต่ไม่ใช่ครับกลายเป็นบุพเพสันนิวาสซะงั้น <laughs> เอ้าเหี้ยเจออีกแล้ว เออ เหี้ยตีเดิม <laughs> เหี้ยตีเดิม โดดไปโอ้ยเหี้ยเจอตีเดิม <laughs> ใช่ครับคู่รักย่อมมักเจอกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> มาเจออะไรอีกรอบสองเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยดีฮะหนีไม่พ้นเหตุการณ์หนีไม่พ้นอีกคลิปหนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมน่าจะโดนรุมอีกเหมือนกันนะโอ้โหยามีแค่กล่องเดียวแล้วครับแล้วก็ใช้หมดแล้วด้วยทีนี้ผมต้องหนีครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชื่อกูจะตายปะเนี่ย เฮ้ย แต่หนียังไงหนียังไงก็หนีไม่พ้นฮะทั้งหน้าทั้งข้างทั้งหลังโอ้โหใครจะไปเอาอยู่แล้วเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้หงุดหงิดอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะโอ้โห อันดับที่สองเน็ต ping เหตุการณ์ที่สองก็เป็นเหตุการณ์เน็ต ping นะครับซึ่งตอนแรกผมไม่รู้เลยนะว่าเน็ตมันจะ ping นะครับแล้วก็ผมกดมาสองต่อหนึ่งด้วยนะครับว่าจะมาเก็บไฮไลท์เอาหัวซะหน่อยแหมลงหอนาฬิกาทั้งที อยากจะโชว์ฟอร์มโหดยิงหัวเหมือน ไอ โอ เค ซะหน่อย <laughs> แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะฮะเน็ต ping ซะก่อน ลงตรงนี้ก็ได้ทุกคน แวบ เอ้า เชี่ยเน็ต ping เฮ้ย อ้าวอีกแล้ว พ่อก็จะมาใส่ให้ละอ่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 ะเอ้า เฮ้ย ไม่ทันทำอะไรเลย จากนั้นไอ้คนที่ยิงผมมันก็ตายไปอีกคนนะ เอ้า <laughs> What the fuck อะไรมันเนี่ย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผมขัดใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะว่าจะมาเก็บไฮไลท์ซะหน่อยมาท่อจบละ อันดับที่สามโคโน่อีกแล้ว
คุณต้องมีที่หนึ่ง
ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับผมแน่นอนนะฮะ แบบว่าเราจะยิงศัตรูตายแล้วแล้วมันกางโคโน่ต่อหน้าเราแล้วเราไม่สามารถที่จะยิงมันได้อย่างเงี้ย เออมันทำให้เราแบบโคตรหงุดหงิดเลยเว้ย ซึ่งเป็น skill ที่โกงแล้วก็แบบคนใช้กันเยอะมากนะครับ เฮ้ย นี่โอ้โหโคโน่โอ้ my god เชี่ยข้างต่อหน้าเลย ให้ตายเด้อเอ้ยนิดเดียวอ่ะ ถ้าถามว่าทำไมคนใช้ skill โคโน่กันเยอะจังบอกเลยนะครับว่าแค่เติมมันเติมเพชรเดียวมันก็ได้แล้วอะตัวละครตัวเนี้ยมันโกงไง เออ เฮ้ย โดนอีกแล้วโคโน่โคโน่ what อันดับที่สี่ยิงซ้ำศพไม่ตาย ปัญหาที่ทำให้ผมหงุดหงิดอีกอันหนึ่งก็คือการที่ซ้ำศพแล้วไม่ตายนะฮะซ้ำศพในที่นี้หมายถึงการซ้ำศพตอนที่เขา down นะครับไม่ใช่ซ้ำศพตอนที่เขาตายนะฮะดูนะฮะผมยิง down ไปแล้วครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะใช้ เอ ดับเบิลยู ในการยิงซ้ำให้เขาตายอีกนะครับซึ่งปืน เอ ดับเบิลยู เนี่ยมันยิงเข้าหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ไม่ตายฮะผมเลยเอา เอ เค ยิงซ้ำเข้าไปอีกจนเขาตายนี่มันทำให้ผมหงุดหงิดเอามากๆเลยครับ มึงยิงไม่ตายนะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมึงยิงตาย ไอ้เหี้ยกว่ามึงจะตายได้นะมึงง้อย ซ้ำศพไม่ตายแล้วมันยังมีบั๊กซ้ำศพที่ไม่ตายอีกฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโหมดแรงค์ สี่สี่นะครับศัตรูอยู่ข้างบนสองตัวผมพยายามที่จะขึ้นชาร์จครับแต่แล้วเพื่อนเราก็จัดการศัตรูน็อกไปสองตัวได้นะครับผมเลยว่าจะไปซ้ำศพศัตรูเพื่อจะเก็บของซะหน่อยแต่แล้วบั๊กมันก็เกิดขึ้นกับผมครับ
First blood.
เอ้ยชุบได้ปะ
เอาเอา
มาละมาละข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังรั้วหลังรั้วหลังรั้ว
เอา
หลังรั้ว
เชี่ยทำไมไม่ตายวะ
Double kill.
ผมจะย้อนให้ดูอีกทีแบบช้าๆแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ คือผมเล็งซ้ำมันแบบจ่อๆเลยเว้ยจนขึ้นเป้าสีแดงแต่มันไม่ขึ้น damage หรือว่ามันไม่ตายด้วยซ้ำแถมยังยิงหมดแม็กอีกต่างหาก อันดับที่ห้ามือชอบกดนอน การนอนหรือการหมอบนะครับมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผมใช้ไว้หลบศัตรูก็ได้หรือว่าพรางตัวก็เนียนแต่ว่าสิ่งที่หงุดหงิดที่สุดนั่นก็คือการนอนลงไปตอนที่บวกกับศัตรูฮะทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปนอนเลยนะแต่ถ้าโชคดีหน่อยเราก็จะชนะศัตรูได้เหมือนเมื่อกี้ฮะแต่ถ้าโชคร้ายมาเมื่อไหร่แล้วก็คุณอาจจะเป็นดั่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้ โอ้โห เอาเฮ้ยลุกดิเฮ้ย เอาโอ้โห ใช่ครับมันกดนอนลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาไม่ได้อีกเลย <laughs> อันดับที่หก mark ของไม่ติด ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบเดียวกันกับผมนะฮะนั่นก็คือเหตุการณ์ mark ของไม่ติดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่หงุดหงิดเอามากๆเลยนะครับ เพื่อนลูกซองควางอยู่นี่นะ เพื่อนซองควางอยู่เนี่ย เอา มันกด mark ไม่ค่อยติดอะ ไอ้เกยมันกด mark ให้มันติดหน่อยดิเฮ้ย หงุดหงิดแล้วนะ การที่เราจะ mark สิ่งของให้เพื่อนเห็นได้นั้นนะครับเราต้องหมุนทิศทางให้มันดีซะก่อนนะครับถ้าหมุนไม่ดีรับรอง mark ไม่ติดนะฮะ อันดับที่เจ็ดโดนตุ๋ยหลัง และเหตุการณ์หงุดหงิดก็เกิดขึ้นกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าตานี้โดนตุ๋ยแบบว่าไม่รู้เรื่องเลยนะฮะผมได้ kill ไปสอง kill นะครับผมจากนั้นก็หาที่พันยานะครับผมน่าจะตรงนี้ปลอดภัยที่สุดแต่ผมคิดผิดครับ มันมีตัวมาตอนไหนก็ไม่รู้เอ้าเฮ้ย what มาตอนไหนวะ รวมถึงเหตุการณ์ต่อไปนี้ด้วยครับ มาเด้ มาเด้ มาเด้โอ้โหไม่ใจนี่ว่างั้นก็เอาระเบิดไปกินละกันเอ้ยเอา เฮียมาตอนไหนวะโอ้ โอ้ยเพื่อนชุบได้ปะเนี่ย โอ้โดนตุยอีกละ เรียบร้อยกูตาย อันดับที่แปดระเบิดสูตร เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับคลิปที่แล้วนี่เองนะครับที่ผมไปจีบสาวคนอื่นนะทุกคน <laughs> แต่อันนี้ผมโดนระเบิดนะทุกคนผิดหรือเปล่าเฮ้ยเอา เอาเชี่ยระเบิดมาตอนไหนอ่ะ กืนแล้วก็เจอใน stream ด้วยนะครับบอกเลยว่ามีแต่คนเก่งระเบิดมือทั้งนั้นบอกว่าปืนลั่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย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 เอ้า อืม มันเล่นระเบิดอีกแล้ว แถมผมยังโดนผู้เล่นใช้ ไอ คิว ระดับสูงสุดปาระเบิดมือใส่ด้วยฮะจะเหลือหรือ เอ้า <laughs> เดี๋ยวโอ้โหระเบิดมันโอ้โหเอาอะ ไอ คิว มันสูง ไอ คิว มันสูง อันดับที่เก้ายิงไปหลายนัดไม่ตาย และเหตุการณ์ที่ทำให้ผมหงุดหงิดอีกอันหนึ่งก็คือการที่เรายิงศัตรูไปหลายนัดแต่ศัตรูไม่ตายครับศัตรูยิงเรานัดเดียวคือเราตายฮะมันเป็นไปได้จากไหนสู คนเก่งเอ้า เอาเอา บอถ้าถ้าเทียบความเป็นจริงนะทุกคน ยิงแค่นัดเดียวก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ ดูมันนัดเดียวมันยิงผมตายอ่ะผมยิงไปตั้งหลายนัดมันไม่ตายคืออะไร รวมถึงเหตุการณ์นี้ด้วยครับ โอ้ เบิดคำซีเวล อันดับที่สิบด่าคนอื่นไปทั่ว เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่โคตรจะหงุดหงิดเอามากๆเลยนะครับผมผมก็เล่นตามปกติของผมนะแต่อยู่ดีๆผมก็โดนด่าเฉยเออคือแบบเขาตายแล้วเขาด่าคนอื่นไปทั่วนะครับผม
แม่สิ
เอา ผมนี่ถึงกับเอาเลยนะ เฮ้ย
ซ่อมมันดิโอ้ยโง่เลยว่าโคตรแม่สิ
เอา เอาแล้วด่าผมเฉย อะไรวะ
พี่ซ่อมมันโอ้ยสัตว์อะไรวะโคตรพ่อมันดิ
เอาโดนด่าเฉย พอตาถัดมาผมก็เจอเด็กปากแซบอีกแล้วและคราวนี้ผมก็ได้ถามเข้าไปว่าทำไมเขาถึงด่าผมก่อนผมอยากรู้สาเหตุจริงๆ ถามว่า <clears throat> ทำไมต้องต้องต้องด่าผมก่อน
ทำไมอะก็เรื่องกูไอ้ควายมึงเล่นโง่อะ
เล่นโง่ตรงไหนครับอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับผมโง่ตรงไหน
โคตรโง่อะเออควายควายควายอะ
อธิบายก่อนมันมันโง่ตรงไหนจุดไหนที่โง่ผมจะเอาไปแก้ไขครับถ้าผมเล่นพลาดอ่ะ
โง่ทุกทุกอย่างอะเออ
คือที่เขาว่าผมโง่ทุกอย่างนี่ผมก็เล่นตามปกติของผมนะผมไม่ได้ไปด่าเขาก่อนนะคือเขามาด่าผมก่อนซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเขามาด่าทำไมสาเหตุโดยที่แบบพูดเอาแบบนี้เหรอแบบว่าผมโง่อย่างนี้เหรอเออเด็กสมัยนี้เนาะผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับผมการที่เราจะแก้ไขปัญหาหรือว่าทำอะไรเนี่ยเราอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาดีกว่านะครับเราต้องคิดไต่ตองให้มากนะครับแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันจะดีกว่านะครับผมที่จะมาด่าทะเลาะกันแบบนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็แบบ มันแย่มากนะครับผม เหตุการณ์ต่อไปนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่ได้หงุดหงิดหรืออะไรนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมค่อนข้างที่จะงงแล้วแบบโคตรฮาเอามากๆเลยนะครับผม คลิปนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับลองตั้งใจฟังกันนะครับว่าเสียงปริศนาที่มาฆ่าผมนั้นมันมาจากไหนกันนะครับผม เฮ้ยอะไรอะโดนลัดเฉย อะ เอา <laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบแม่งอยู่ดีๆแม่งโดนด่าแล้วแบบตายเฉยโด้โคตรโหดทีมแม่งโคตรเจ๋ง ไม่รู้ว่าเพื่อนในทีมด่าผมหรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็ไม่ทันได้ฟังชัดๆนะครับได้ยินคำว่าพูดอะไรควายควายอะไรไม่รู้ นะครับผมน่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วมั้ง เออหูฝาดว่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปรวบรวม สิบ อันดับเหตุการณ์ที่โคตรจะหงุดหงิดและก็ขัดใจที่สุดนะครับผมสำหรับผมนะเอออาจจะมีแบบว่าเอ่อหลายเหตุการณ์ที่เคยเจอมาแต่ไม่ได้เอามาลงก็มีนะครับเพราะว่าไม่ได้อัดนะครับผม <laughs> ใครที่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันเหมือนกับผมก็สามารถพิมพ์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย